เฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ห้าสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลา
ห้าสิบเก้าบาท
ชิ้นใหญ่อยู่นะ อืม เนื้อไก่เขาแบบเต็มคำมาก แทบจะไม่ต้องปรุงเลยใส่พริกทีเดียวจบเลยอืม ชอบเส้นแบบนี้เต็มคำ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับพลอยเองนะ ต้องบอกว่าวันนี้พลอยขอฉายเดี่ยวมาคนเดียวนะคะเพราะทุกคนหนีพลอยไปเที่ยวกันหมดเลยอ่ะอ่ะแต่วันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าพลอยพกคนนี้มาด้วย
สวัสดีครับ เอิญจาก Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่จ้า
เออต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบเอ็ด
เอ็ดหรือสี่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่เหรอ อ๋อ
<laughs> ต้องบอกว่าเราอยู่ที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนมาแบบอิ่มจุกๆกันไปเลย
จุกจริง เพราะมันคือ
ร้านบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
ที่นี่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ว่ามันมีขนมจีนแล้วก็ของหวานด้วย ซึ่งพวกเนี้ยรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์หมดแล้วในราคา
ในราคา
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาท
คิดดูว่าคุ้มขนาดไหนได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือขนมจีนแล้วก็ขนมหวานด้วย
ปกตินี่ ห้าสิบเก้า บาท ซื้อข้าวออฟฟิศได้กล่องหนึ่งจริง
ใช่อยู่ที่ออฟฟิศกินข้าวได้แค่กล่องเดียวเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เขาไม่จำกัดเวลา นี่ให้ดูว่าจริงหรือเปล่า เขาเขียนไว้เลยนะว่าเป็นบุฟเฟ่อิ่มไม่อั้นในราคา ห้าสิบเก้า บาท เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นนะคะ แล้วก็หมูเนื้อแยกหม้อให้หมดแล้ว ฟรีขนมจีน ฟรีลอดช่อง ฟรีเฉาก๊วย ห้าสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลา แต่งั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าร้านกันดีกว่า เพราะตอนเนี้ย
หิว
หิวมากหิวไหมคะ
หิว เพราะว่านั่งรถมาหลง พูดเลย
จริง หิวมาก ถ้าใครมานะคะ ก็แนะนำให้นั่งรถมาดีกว่าหรือเรียกรถมานะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถ แต่ว่าร้านเนี้ยเขากว้างขวางมาก ดู นี่นี่เอ้ย เดินนำเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เจ้าของร้าน
เข้ามาแล้วนะ เขาก็จะมีป้ายบอกข้างบนนั้นเลยนะ ว่ากติกาในการกินนะคะ เขียนเบอร์ที่โต๊ะนั่งก่อน แล้วก็หมูเนื้อเลือกเส้นตามต้องการนะคะ เส้นเล็กบะหมี่ เส้นหมี่ เส้นใหญ่มาม่าวุ้นเส้น แต่ว่าที่นี่ไม่มีเกาเหลานะคะทุกคน
เพราะว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาไม่กินเกาเหลากัน
เพราะว่าหน้ามืดมากตอนนี้ <laughs> อ่าแล้วก็บุฟเฟ่ต์นะคะ สั่งไม่อั้นนะ ไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้ครั้งละไม่เกินสามชามต่อหนึ่งท่านนะคะทุกคน แล้วก็อิ่มอย่าฝืนพับยี่สิบบาท ก็คือทุกอย่างนะคะ รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์แล้ว <laughs> ก็คือทุกอย่างรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ ยกเว้นเครื่องดื่มแล้วก็ขนมกรุบกริบเช่นอันนี้เกี๊ยวทอดไปเดี๋ยวพาไปดูว่าตรงนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวลองพูดหน่อยนะ
เสียงทีวีแบบว่าตีกันมากในกล้องนี้นะคะ ไม่ไหวแล้ว
บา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 
ใครที่เข้ามาแล้วนะ ก็ต้องมาจับจองโต๊ะกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปจดเมนูตรงข้างหน้าเขา นี่ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะที่ห้าแต่งั้นเดี๋ยวเราไปจดเมนูกัน นี่ แต่ให้ดูป้ายนี้ก่อนนะ เขาบอกว่าไม่ไหวอย่าฝืน เขาให้แบบสั่งรอบละสามจานเท่านั้นนะ เพราะว่าเขากลัวแบบคนกินไม่หมด แล้วถ้าคนกินไม่หมด เขาคิดเพิ่มยี่สิบบาทนะทุกคน มันไม่คุ้มนะตรงเนี้ยไปงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งกันก่อน เอาสามจานกินอะไรดีอะมีทั้งเนื้อ มีทั้งหมู มีขนมจีนด้วย งั้นเดี๋ยวเราสั่งเป็นเส้นเล็กน้ำตก แล้วก็อีกอันนึงเป็นบะหมี่แห้ง แล้วก็อีกอันนึงเป็นเขามีเนื้อกับหมู เราเอาเนื้อมาอีกอันนึงแล้วกัน เส้นหมี่เนื้อ
น้ำใจเหรอเดี๋ยวเขามีแต่น้ำตกเหรอ
น้ำตกไงน้ำตก เขาก็ต้องมีแต่น้ำตกสิเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> งั้นเป็นเส้นเล็กเส้นบะหมี่แล้วก็เส้นหมี่เป็นเนื้อกับหมูไปแล้วเดี๋ยวเราไปตักขนมจีนกันด้วย มาตอนกลางวันก็คือหิวไป นี่เขาบอกว่าแม่ค้าอิ่มใจกำไรไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าทำไมให้เยอะให้หลากหลาย และที่นี่เขาบอกว่าเขาเน้นเส้น เออ เดี๋ยวเราต้องจดเมนูกัน นี่ระหว่างรอเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรา เดี๋ยวเราลองชิมขนมจีนก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง ดูไก่ให้มาเป็นชิ้น อุ้ยเขาเรียกแล้วอะ
ไปเอาก่อน
เราต้องไปเอาก่อนใช่ไหมแต่ที่เมื่อกี้ลองถามเขาว่าทำไมถึงต้องให้สามจาน เขาบอกว่าเส้นจะได้ไม่อืด อ๋อเขามีสองเจตนา สองเจตนา สองตาชูสาม สองเจตนาก็คือกลัวกินไม่หมด กับอีกอันหนึ่งก็คือกลัวเส้นอืด ไม่ได้แล้วอุ๊ยแต่กลิ่นหอมมากเลยอะ
เขาเป็นช่างภาพเองเหรอนี่ไม่ต้องมีช่างภาพแล้วแหละ
ใช่ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่มีคู่หูมาเล่นด้วย <laughs> มาเราพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวเราชิมขนมจีนก่อนดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะเฮ้ยแต่ดูเขาให้แบบชิ้นใหญ่อยู่นะ แต่ขนมจีนอ่ะ อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าใครดีใครได้ เพราะว่าถ้าเติมแล้วอ่ะเราไม่รีบตักใช่ไหม มันจะเหลือแต่มะเขือ แบบว่าไก่มันจะเหลือน้อยมากๆ เพราะว่าทำไมด้วยความเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะ มันก็จะต้องแบบมีการแย่งชิงกันหน่อย อืมเนื้อไก่เขาแบบเต็มคำมาก เอ้ยแต่ว่าอันเนี้ยรสชาติมันอาจจะติดหวานไปนิดนึงด้วยความเป็นแกงเขียวหวานด้วยแหละ แต่แบบเครื่องแกงเขาหอมมาก ถือว่าเป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มราคามาก อืม เอาจริงพอกินแกงเขียวหวานทั้งหมดอะก็คือคุ้มแล้วนะ
ห้าสิบเก้าบาทแต่แบบว่ากินได้หลายอย่างถือว่าดี
เออไม่เคยเจอบุฟเฟ่ต์แบบนี้ว่าห้าสิบเก้าบาทแต่กินได้ทั้งก๋วยเตี๋ยวขนมจีนแล้วก็ขนมหวานอีก เฮ้ยโอเคมาก
เขาจำกัดเวลาปะ
ไม่จำกัดเวลาคุ้มมากพักขนมจีนไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวต่อ
หึ
ร่วงหัวร่วง
ร่วง
นี่อยากให้ดูว่าเขามาชามแบบเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือตะมุตะมินะเขาใส่ให้ทั้งผักเนื้อหมูนี่เนื้อหมูมาแบบเป็นชิ้นๆเอ้ยเรามีหลายชิ้นด้วยนะเดี๋ยวนับก่อนว่ามีกี่ชิ้นหนึ่งสองสามเขาให้เยอะอยู่นะแล้วก็มีลูกชิ้นอีกสองลูกเฮ้ยกินหลายๆจานก็คือคุ้มอยู่นะมาเดี๋ยวเราต้องลองชิมนี่เป็นเส้นเล็ก ต้องลองชิมน้ำแบบยังไม่ปรุงนี่น้ำเขาแบบมาแบบข้นๆเลย นี่มันหอมกลิ่นแบบเครื่องเทศอะแล้วคือน้ำเขามันมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆอยู่แล้วอะแทบจะไม่ต้องปรุงเลยใส่พริกทีเดียวจบเลย
เลือกเสื้อขาวมาด้วย
เออเราไม่ค่อยระวังตัวด้วยดิแบบว่ากระเด็นแน่นอน หืม ชอบเส้นแบบนี้เส้นเล็กเขาแบบมีความเหนียวเหนียวนุ่มๆเส้นเล็กอย่างนี้หากินยากมากปกติจะเจอเส้นเล็กแต่แบบมีความเป็นแป้งอะแต่เนี้ยมันมีความเหนียวนุ่มใช่เลยอะสงสัยวันนี้น่าจะต้องมีเหยียบสิบรอ
กินข้าวเช้ามายัง
กินแล้ว <laughs> ช่วงนี้กินเยอะมากเป็นไรไม่รู้ อืมลองชิมเนื้อหมูเนื้อหมู ถึงมันจะแบบชิ้นเล็กหน่อยอะแต่ว่าเนื้อหมูเขาแบบมีความมันน้อยๆเหมือนคล้ายๆหมูนุ่มที่หมักมาแล้วอะเฮ้ยดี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 นี่เราลองลองชิมลูกชิ้น อืมลูกชิ้นเขาก็คือไม่แป้งนะลูกชิ้นหมูเน้นๆเอาจริงกินจนจะหมดชามแล้วอะมีใครเป็นบ้างแบบว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่าสามารถกินได้ทุกวันอะ
ไม่ได้แล้วหนึ่ง
ไม่ได้หรอจริงๆก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นอะไรที่แบบกินง่ายมากกินได้ทุกวันกินได้เรื่อยๆ
ชอบแบบว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาปรุงมาให้เลยอะ
อืมแบบว่ายกออกมากินได้เลยไม่ต้องปรุงเพิ่มแต่อันเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีความข้นเราต้องเติมแบบว่าพริกเข้าไปนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยเกือบครบรสแล้วค่ะแค่เผ็ดอย่างเดียว
ให้เส้นแบบจุกๆเลยนะ
เออเขาให้เส้นจุกมากแต่จริงๆแล้วอ่ะตอนแรกอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าร้านเนี้ยเน้นเส้นใช่ไหมไม่ค่อยเน้นอย่างอื่นแต่พอมาดูจริงๆอ่ะเขาก็ให้เนื้อหมูกับลูกชิ้นอ่ะพอสมควรนะเรียกว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไปมีความแบบเท่าเทียม
พอพอเรียกร้องของหวานแล้วอ่ะ
ตอนเนี้ยอยากกินหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าเป็นเนื้อบ้างแต่อันเนี้ยมันจะเริ่มแบบมีความอืดนิดๆแล้วเพราะเราอ่ะตั้งรอไว้นานนี่เป็นเส้นหมี่ เอาจริงเนื้อที่เขาให้มาดูชิ้นดิใหญ่อยู่นะแต่ว่าเหมือนเป็นคล้ายๆแบบเนื้อหมักอันนี้ให้มาสองชิ้นใหญ่เอ๊ะ เขาก็ให้ลูกชิ้นมาหนึ่งลูกนะชิมลูกชิ้นก่อนดีกว่า เนื้อเขาก็คุณภาพดี แบบว่าลูกชิ้นเขามันมีกลิ่นหอมเนื้ออ่อนๆอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นแป้งเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลอง เฮ้ยมันมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆของพริกไทยด้วยนะ เต็มคำ อืม
เราลืมปรุง
เดี๋ยวเราปรุงจานแห้งแล้วกัน เราลืมปรุง เนื้อกินแล้วไม่รู้สึกว่าแบบมีกลิ่นเหม็นคาวอะไรนะ ปกติถ้าเรากินเนื้อในราคาที่มันถูกๆอ่ะ ต้องพูดตามตรงว่ามันจะมีแบบกลิ่นเนื้อหน่อยๆใช่ไหม แบบว่ากลิ่นเนื้อแรงๆนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าไม่มี ไม่มีเลย เป็นเนื้อที่แบบเฮ้ยหมักมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวใดๆ ตบด้วยเส้น นี่จานมินิจริงปะเนี่ย
ก็คือเยอะกว่าแบบว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบพวกสิบบาท
แต่อันเนี้ยเรากินแบบสามจานแล้วก็มีขนมจีนอีก โห ถ้านับไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือปกติอ่ะ อันเนี้ยสามสิบแล้วนะ เรากินเกินคุ้มแล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อเช้าอ่ะซื้อแกงเขียวหวานมาสั่งสิบ
อันเนี้ยเรากินแกงเขียวหวานไปแล้วใช่ไหมหนึ่งจาน แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือปกติกินชามละสิบบาท สามจานก็สามสิบ ตอนนี้เรากินไปหกสิบบาทแล้วนะทุกคน อืม ก็คือบอกเลยว่าไม่แย่เลยอะ แบบว่าควรไปเปิดแบบแถวๆออฟฟิศหรืออะไรเงี้ย
กินทุกวันยังได้
คนเยอะแน่นอน ปกติอยู่ออฟฟิศก็ชอบกินหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินอยู่แล้ว มา มาต่อที่บะหมี่แห้ง อันนี้เป็นแบบหมูนะคะ โรยถั่วมาด้วย มันคล้ายๆแบบต้มยำเลยอะ ปรุงไหม แบบว่าใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล
เออป่ะ
ใส่น้ำส้ม ใส่พริก
ได้
เพราะว่าเราอ่ะเป็นสายแบบแซ่บๆอยู่แล้ว อย่างน้อยเราก็ต้องได้ปรุงหน่อย อุ้ยแต่พริกเขาอ่ะเป็นพริกแบบพริกขั่วด้วยนะ อืม ถ้าพริกอย่างเงี้ยเผ็ดแน่นอน เราต้องใส่ในปริมาณที่ไม่ได้ใส่เลย เอาแบบพอดีพอดี สูตรในการปรุงนะคะทุกคน ถ้าอยากได้ความอร่อย ต้องใส่น้ำปลากับน้ำส้มให้เท่ากัน และความหวานเติมเอาเอง นี่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม เมื่อกี้เห็นปะปริมาณที่เราใส่พริกเข้าไปอะเอาแบบพอดีพอดี ให้ลอง
ยังไงอ่ะเผ็ดเหรอ
เผ็ดมาก ลองมาเดี๋ยวถือกล้องให้ เผ็ดมาก เผ็ดร้อนเลยอะ เผ็ดปะ
อืม อ๋อโอเค
เผ็ดไหม เราเป็นคนกินเผ็ดอะ
เขาคั่วได้ใจมากมันเผ็ดแบบพริกอะไรวะเหมือนพริกกะเหรี่ยงเหรอ
เออใช่ปะแบบเผ็ดมาก
เผ็ดอะ เผ็ดร้อนจริงแต่ว่าตอนแรกกินแบบไม่รู้สึกนะแต่ว่า
แต่กินไปสักพักแล้วมันเผ็ด
มันเผ็ดปลายอะ อืม
เอาซ้ำซ้ำแสดงว่าชอบ
ง่ายรู้ความเผ็ดไงความเผ็ดโอ้ยเผ็ดอันเนี้ยเผ็ดแบบทรมานปากอะ
เผ็ดร้อนจริง
<laughs> อันเนี้ยเผ็ดทรมานปากพูดเลยเออเราไม่มีน้ำกันเลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าน้ำอ่ะอ่ะต้องบอกก่อนว่าถ้าจะซื้อเครื่องดื่มอ่ะ เครื่องดื่มอ่ะเขาไม่ได้รวมกับบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคนต้องเสียสิบบาทค่าน้ำเปล่า เธอ
ให้เขาเถอะ
ต้องให้จริงๆ เผ็ดมากแนะนำนะคะ ถ้าใครมานะ อย่าใส่พริกเยอะนะ ให้ลองชิมดูก่อนแบบใส่นิดเดียวแล้วลองชิมดูก่อนว่าแบบเผ็ดหรือยัง เพราะเมื่อกี้ใส่ไปแค่นิดเดียวคือเผ็ดแบบ แสบปากเลยอะโอ้มันเป็นเผ็ดแบบเผ็ดร้อนอะนี่เนื้อหมูเขาก็ให้มีความแบบ balance กัน แล้วก็มีลูกชิ้นอีกสองลูกนะคะ เหมือนเดิม เอาจริงๆนะหมูกับเนื้อเขาอะค่อนข้างดี เพราะว่าเขาอะเหมือนผ่านการหมักมาแล้วอะแล้วหมูเขาค่อนข้างแบบนุ่มมาก <laughs> เผ็ดอะ
<laughs> เอาน้ำไหม
เดี๋ยวไปหยิบน้ำก่อน
เกี๊ยวแก้เผ็ดเหรอ
เอามาตัดเผ็ดไง เกี๊ยวอันนี้ราคาสิบบาทนะคะทุกคน ให้หลายชิ้นอยู่นะ เอามากินคู่กับก๋วยเตี๋ยวเรือ เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือเราต้องกินเกี๊ยวด้วยค่ะ
กับขนมไม่ใช่เหรอ
ได้ทั้งคู่
หรอ
<laughs> จิ้มเลย แต่มันจิ้มได้น้อย อืม ตัดเผ็ดได้ดีมาก
เขาอ้างเลย
ชอบกินเกี๊ยว งั้นเดี๋ยวเราลองสั่งแห้งเพิ่มเป็นแบบเส้นอื่นกันไหม เราจะได้รู้ว่ามันแบบเฮ้ยเป็นสูตรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองสั่งเป็นเส้นหมี่ เดี๋ยวมา นี่อันนี้สั่งมาอีกอันนึงแล้วนะคะ เป็นเส้นหมี่แห้งนะ จริงๆต้องบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่ไปหยิบจานใช่ปะก็เห็นเขามีขวดของซีอิ๊วดำกับพริกไทยอยู่ก็งงว่าเอ๊ะเขาไว้ใส่อะไรวะ อ๋อไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นเอง มันจะช่วยแบบว่าไม่ให้ติดกันต้องยี อืม แต่ว่าเส้นแห้งอ่ะเขาจะไม่ปรุงแบบอะไรมาให้เลย อันนี้คือเราอ่ะต้องปรุงเอง เพราะว่าแห้งแบบแห้งจริงๆอ่ะ วันนี้เรามาคนเดียวใช่ไหม <laughs> ต้องบอกได้เลยว่าสวยแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันกินว่าระหว่างพลอยกับตากล้องเราจะกินได้ทั้งหมดกี่จาน
รวมขนมจีนป่ะ
รวมขนมจีนไหมแสดงว่าอยากกินขนมจีนใช่ไหม
อยากกินเลือดในเขียวหวาน
อ่ะรวมด้วยก็ได้ งั้นเดี๋ยวมาดูว่าเราจะกินได้ทั้งหมดกี่จาน เริ่มด้วยอันนี้ก่อนเลย อิ่มยังคะ
ไม่อิ่มหรอของหวานไม่ได้กินเลย
เราจะกินได้ทั้งหมดกี่ชาม
ตอนเนี้ยสี่ไอ้ขนมจีนน่ะไม่น่ารักเลยอ่ะตัวอิ่มเลยอ่ะ
โดนตัดกำลัง อิ่มแล้วยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
ของหวาน
เออ เราต้องมีท้องไว้เผื่อของหวานเสมอ
ใช่
ตอนนี้นะทุกคนเราก็กินไปประมาณนี่ หนึ่ง สอง สามสี่
สี่สี่
แล้วก็มีฝั่งนี้อีก ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด
กินขนมจีนอ่ะก็อิ่มละ
เออ เพราะว่าโดนขนมจีนตัดกำลังมา แล้วเดี๋ยวเราเหลือของหวานที่เราต้องไปกินแต่เดี๋ยวเราเดินเดินไปดูกัน
จริง ของหวาน เฉาก๊วยเฉาก๊วย
นี่เรียบร้อยแล้วของพี่เอิญเป็นลอดช่องเฉาก๊วย <laughs> ลอดช่องเฉาก๊วยน้ำกะทิ
โอเค
เมนูสุดพิเศษสำหรับคุณค่ะ ทุกคนเราได้ของหวานกันมาเรียบร้อยแล้วแต่คนข้างๆก็คือกินแล้ว
ใช่ มันเผ็ดมันเผ็ดต้องกินหน่อย
เอามาดับเผ็ดนะ
นี่เป็นลอดช่องอันนี้มาจากสิงคโปร์ผ่านมาเลเซียเข้าไทย
แล้วไปต่อ
ภูเก็ตแวะภูเก็ตก่อนเพราะอยากกินติ่มซำนี่มันไม่
เกี่ยวอะไรกับติ่มซำ
เดินมาถึงนี่ลาดพร้าว
อ๋อ
โอ๊ย อืมแข็งมาก
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง น้ำแข็ง
รสช่องเป็นไงคะ
ทั่วไปนะหนุบๆหอมความเหมือนแบบเปียกปูนอ่ะ
อ๋อ
เออที่แบบความเป็นลอดช่องอ่ะ
คล้ายๆคล้ายๆขนมเปียกปูน
ตัวลอดช่องเขาโอเคนะไม่ไม่ได้แบบ
นี่นี่นี่
มันไม่ได้เกาะเป็นไอเนี่ยแบบปกติบางร้านถ้าแบบว่าทิ้งไว้นานๆมันจะเกาะแบบ
เป็นก้อนๆใช่ไหม
ก้อนอันนี้มันไม่เป็นก้อนมันเป็นเส้นอยู่
อันนี้เป็นแบบเส้นเล็กๆ
อืมแต่มีแต่
แต่แต่มองกล้องด้วยแต่
อ่ะเออเหรอแต่ว่าไอตัวน้ำเชื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีกลิ่นหอมอะอย่างกะทิอะก็ไม่รู้สึกว่ามันมีความมันความอะไรเท่าไหร่อะมันดูจางไป
อืม
เออน้ำเชื่อมก็จางจางหมดเลยถ้าใครแบบว่าชอบอะต้องจัดหนักหน่อยแบบว่าใส่น้ำเชื่อมหลายช้อนขอเพิ่มสักสองช้อนครึ่งสาม
อาจจะต้องใส่เยอะหน่อย ก็จะเจาะช่องของเงาช่องช้องเงา
แล้วสองช้อน <coughs> อาจจะทำเผื่อคนไม่กินหวานเนี่ยแต่ว่ารสช่องไม่แย่อ่ะเป็นเฉาก๊วยดิ
เออ ใช่แต่ว่าถ้าใครแบบว่าอยากได้หวานก็คือต้องใส่เพิ่ม
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
นี่เฉาก๊วยบ้าง เฉาก๊วยมาแบบเต็มเต็มคำ อืม
ไม่แย่ มีใจไหมมีใจไหม
ดับเผ็ดได้เลยอะแต่
เออ
มันเพราะว่าใส่น้ำเชื่อมน้อยอะจริงๆอะในโถน้ำเชื่อมเขาว่ามันมีใบเตยลอยอยู่ แต่ว่ากลิ่นใบเตยอะยังไม่ค่อยออก
อืม อย่างอันเนี้ยอันนี้ก็ไม่ออกมันอาจจะแบบว่าด้วยปริมาณอะไรเวลาทำอะไรเงี้ย
แต่ถือว่าถ้ารวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อะถือว่าคุ้มค่านะ
แต่ว่าโอเค
เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ที่หลากหลาย
ราคา
ห้าสิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าเกี๊ยวหรือขนมอื่นๆใดๆแยกกันนะคะ
แย่
อยู่ที่ราคา สิบ บาท แล้วก็เครื่องดื่มอะแล้วแต่ถ้าเป็นน้ำเปล่าก็อยู่ที่ราคา สิบ บาท แล้วก็น้ำอัดลมอยู่ที่ราคา
อ่า
สิบห้า บาท อ่าตอนนี้นะคะ เราก็กินอิ่มเก็บเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน
พร้อมรับพูดเลยพร้อมรับ
เพราะว่าทำไมตอนนี้คืออิ่มมากๆนะคะ เรากินไปในราคา
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท
ใช่เลยต้องบอกว่า เอ้ยทำไมทุกคนบอกว่า
หารสองก่อน
ห้าสิบเก้า บาท แต่กินในราคา หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท เพราะว่าเราอ่ะสั่งเกี๊ยวเพิ่มแล้วก็สั่งน้ำเพิ่มไปนะคะ
คุ้มอ่ะ
อยู่ในราคา ยี่สิบ บาท ก็รวมๆแล้วก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท
กินสองคนแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะร้อยสามสิบแปดบาทนี่คือแบบหาที่ไหนไม่ได้หรือเปล่า
คุ้มไหม
คุ้มคุ้มดิคือแบบว่าอย่างเราอ่ะเรากินก็พอสมควรนะไม่ได้กินเยอะมากขนมหวานสามชามแกงเขียวหวานอย่างละจานแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสักคนละสี่กรุบๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แล้วรสชาติอะต้องบอกว่าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะคุ้มค่ากับราคา
เออ ต่อชามนะ เทียบราคาแล้วคือให้เขาเถอะโอเคกินได้กินได้
เออ ถ้าใครอยากมากินก็ชื่อร้านว่ากินเส้นบุฟเฟ่ต์นะคะ
กินเส้นบุฟเฟ่
เปิดทุกวันตั้งแต่
เก้าโมงถึงสามทุ่ม
เออทำการบ้านซะด้ว่ย
อืมใช นี่จะมายึดพื้นที่แทนเฟิร์นแล้ว
<laughs> เออมาเป็นคู่หูคนใหม่
ใช่สักพักโดนด่าเลย
อ่ะ <laughs> อ่ะสำหรับร้านนะคะ เดี๋ยวพลอยจะปักหมุดไว้ให้นะ เพราะว่าร้านอะอาจจะหายากนิดนึง
ใช่อธิบายไม่ได้อะต้องดูตาม map เพราะว่ามันเป็นซอยแบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นซอยซิกแซกนิดนึงอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพลอยกับพี่เอิญต้องขอตัวไปพักท้องนิดนึง
ใช่
เพราะว่าตอนนี้จุกแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
อิ่ม ใช่เราจะเอาความฟินนี้ไปฝากคนที่ออฟฟิศกัน
<laughs> เอาไปยังไง
เลย
<laughs> ไปสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย วันนี้พลอยก็มีคู่หูคู่ใจ <laughs> นี
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะอ้าวไม่ใช่เราชื่อ
่ ไม่ใช่ เอาไม่แนะนำตัว
อ้าวเออสวัสดีเอาใหม่
สวัสดีครับ
เอาหนึ่งสองสามสวัสดีครับเอิญช่างภาพครับ
มาอยู่ในกล้องด้วยกันแล้ว <laughs> คุ้มไหม
ผม
ยังไม่ได้กินรู้ได้ไงว่าคุ้ม
อ้าว
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ